กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Channel NNRB RIDER นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปขับรถเล่นกันฮะ ก็เสี้ยนมากครับ ไม่ได้ขับ4วันเพราะฝนตกฮะ ฝนตกทั่วประเทศเลยมั้งผมว่า4วันเลยอะเสี้ยนมาก โอเคฮะ เราก็กำลังจะไปขับรถเล่นกันนะครับผม ก็อันนี้เป็นภาคเสียงทับทีหลังนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยฮะ เพราะไม่มีไมค์ นี่ฮะ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ4ทุ่มกว่าๆนะฮะ ใกล้จะเคอร์ฟิวของในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว จังหวัดเพื่อนๆมีจังหวัดไหนกันบ้างครับที่ เคอร์ฟิวนะฮะ เพราะว่ามีหลายจังหวัดอยู่นะที่ผมเห็นในแล้วก็ในจังหวัดนั้นน่ะคือจังหวัดบ้านผมด้วยก็คือสุราษฎร์ ถนนก็จะโล่งๆอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็น4ทุ่มนะ แต่ตอนเนี้ยเขาปรับเป็น5ทุ่มแล้ว ก็มีเวลามากขึ้นเยอะครับ ก็ถนนโล่งอย่างนี้น่าแซดฮะ แต่พอไม่ได้ขับมา4วันแล้วมันตื่นเต้นอ่ะใจมันอยากบิดนะ แต่คือทำไมมือเราอ่ะ มันกลับบิดไม่ได้ มันใจแป้วๆยังไงไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ แล้ว เหมือนอาการเหมือนคนแบบเพิ่งมาขับครั้งแรกอ่ะทั้งที่เราไม่ได้ขับแค่4วัน จะตื่นเต้นสั่นๆหน่อยก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันตอนที่ไปขับรถเล่นกันเลยนะฮะ ก็พักแค่นี้แหละครับ อาจจะพักเรื่อยๆฮะ เจอกันครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of her is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that.
ก็ตอนนี้นะฮะ มันเงียบมากเลยนะ เพราะว่าเขาจะเคอร์ฟิวแล้วเขาเคอร์ฟิวตอน5ทุ่มนะฮะ โคตรเงียบ ก็ถนนโล่งๆนะฮะ เสี้ยนจัด4วันไม่ได้ขับ ขอขับหน่อย
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah.
นี่นะครับ ถนนโล่งๆอย่างนี้น่าแซดมาก ไม่รู้ทำไม ใจแม่งไม่กล้า แค่4วันเอง <laughs>
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know it's
เอาละครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม ก็ พอได้ พอแก้เสี้ยนนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแก้เสี้ยนเยอะ เดี๋ยวเราคงไปแก้เสี้ยนกันที่ในสนามกันดีกว่า สนามเปาโลนะฮะ ก็วิดีโอที่เพื่อนๆจะได้ชม วิดีโอสนามน่าจะหลังจากวิดีโอนี้ที่ผมลงไปนะ ก็ยังไงรอติดตามกันดูครับ เอาละครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้ว EP หน้าจะเป็นอะไรก็น่าจะรู้กันแล้วแหละ ก็คือไปลุยที่สนามเปาโลนะครับ เป็นครั้งที่3นะฮะ ก็เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ